สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้เราจะพาทุกท่านไปสุ่มนะหาตัวที่แรที่สุดตั้งแต่เซิร์ฟเปิดขึ้นมานั่นก็คือตัวละครอย่างเมลชากาดนั่นเองครับเพื่อต้อนรับนะฮะตัวละครตัวต่อไปในอนาคตอย่าง เอส เอส อาร์ ที่แน่นอนว่าต้องเป็นตัวละครอย่างเมลชากาดร่าง เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองครับและแน่นอนครับผมเตรียมไว้แล้วนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบหก ตั๋วมันต้องออกสักตั๋วละวะเออ เอส เอส อาร์ ตัวนี้นะครับถึงจะออกยากขนาดไหนแต่เรามีตั๋วพร้อมมากขนาดนี้ก็แน่นอนครับอาจจะได้หรืออาจจะไม่ได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยครับสิบใบแรกเปิดไปออกมาม่วงนะฮะเป็นสติงเกอร์แล้วโอ้โหไม่ออกเลยนะสิบใบถ้าเกิดออกสิบใบแรกมันก็เกินไปแล้วเอาจริงๆใบครับยี่สิบใบเงียบเงียบเงาเงา เอ็น อาร์ มาเรียงรายครับตามต่อด้วยโอ้โหไม่มี เอส อาร์ เลยแล้วมาครับ เอส อาร์ ตัวที่สอง เอส อาร์ ตัวที่สามต่อเนื่องกันไปและจบด้วย อาร์ นะครับนั่นก็คือตัวละครโปดูซิว่าตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับตั๋วเหลืองตัวแรกจะได้เลยหรือเปล่านะครับผมไกลแล้วผมคิดว่าน่าจะออกสักประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบใบมาโอ้โหม่วงเน้นๆนะครับดรเจนัทและตามต่อด้วยอือหือตัวละครอย่างโกลเด้นบอลครับ มาครับตัวรอบต่อไปสิบใบมามามาได้หรือไม่ได้ได้กบครับโอ้โหเป็นตัวสุดท้ายไปต่อฮะสิบใบถัดไปได้ตัวละครน่านฟ้าครับแล้วโอ้โหไม่ได้อะไรเลยจะไม่ออกจริงๆเหรอเอาจริงๆนะมันมันออกยากขนาดนั้นเลยเหรอแค่ เอส เอส อาร์ นะครับท่านผู้ชมไม่ออกเลยโอ้โหเอาจริงๆนะถ้าเกิดพวกนี้รวมกันเป็น เอส เอส อาร์ ได้ผมคิดว่าน่าจะได้หลายตัวแล้วจริงๆมาครับโอ้โหได้ เอส อาร์ อีกหนึ่งตัวมาดูซิว่าจะได้ เอส เอส อาร์ หรือเปล่าอุ้ยได้แล้วครับท่านผู้ชมทำให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ที่แท้จริงโอ้โหราชาใต้ดินเอามาทำไมเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราไปสุ่มยาวๆกันต่อนะฮะดูซิว่าจะได้หรือเปล่านั่นเองครับ สุ่มยาวๆมาขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมจาก หนึ่งพันสามร้อย กว่าใบจนเหลือ หนึ่งพัน ใบได้ตัวละครราชาใต้ดินแค่ตัวเดียวโอ้โหเลทโคตรต่ำครับท่านผู้ชมโอ้โหกว่าจะออกได้แต่ละตัวนี้ยากเย็นแสนเข็ญซะเหลือเกินมาอุ้ยพูดปุ๊บมาปั๊บเอ้ยอย่าดูถูกยานของข้ายานของข้า อะไรเนี่ยเกลียวกันชุบ อะไรวะเนี่ยผมนึกว่าจะได้เมลชากาดแล้วโอ้โหกดต่อรออะไรล่ะครับ โอ้โหเมื่อกี้มันขึ้นยานะผมถ้าผมอ่านไม่ผิดนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับผมที่จะเป็นเมลชากาด แต่ว่าไม่เป็นไรครับเรายังมีตั๋วอีกเก้าร้อยกว่าใบนะฮะหานะครับตัวละครอย่างเมลชากาดเป็นเลิกงามยามดีเพื่อให้เราเนี่ยเปิด เอส เอส อาร์ บวกนะครับหรือว่าในเดือนหน้าได้ดีนั่นเองเฮ้ยตัวต่อไปมาต่อเลยครับแต่ว่าเป็นจักรพรรดิเด็กโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปกดยาวๆกันต่ออีกสักหนึ่งครั้งนะฮะ ตอนนี้นะฮะก็กดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะห้าร้อยกว่าใบตอนนี้เหลือเพียงแค่แปดร้อยใบเมลชากาดยังไม่ออกฮะได้สามตัวนะครับมีแค่เกเรลกันชุบราชาใต้ดินและจักรพรรดิเด็กนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะครับเพราะว่ามันน่าจะนานมากๆเดี๋ยวผมจะกดไปสักครั้งสองครั้งสามครั้งนะฮะและเราก็จะข้ามนะครับผมไปให้ท่านผู้ชมได้รับดูตอนที่ได้เมลชากาดเลยหรือถ้าไม่ได้ยังไงเดี๋ยวผมจะบอกท่านผู้ชมอีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอ้โหมันยากจริงๆนะเอาจริงๆนะตัว rate ตัวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างงี้เนาะเรากดไปอีกห้าสิบใบแล้วนะครับไม่ออกเลยแม้แต่นิดเดียวโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าเราจะได้อะไรบ้างหลังจากนี้ครับในรอบการสุ่มครั้งนี้นะครับเราได้ Tank Top Master นะครับผมมาแต่ว่าเอามาทำไมก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าอย่างน้อยนะครับมันก็มีความเกี่ยวเนื่องในการต่อสู้กับยานโบล้อนั่นเองพอผ่านไปนะครับก็สุ่มจากเจ็ดร้อยยี่สิบใบเหลือเพียงแค่ห้าร้อยใบสุดท้ายไม่ออกเลยครับตั้งแต่ Tank Top Master เท่าที่เห็นเลยนะท่านผู้ชมคือแบบเกลือๆนิ่มๆเค็มๆ <laughs> เค็มจะจัดต่อจากนั้นนะครับก็ได้ จี โฟร์ มานะและในที่สุดนะครับผมในการสุ่มนะฮะจนตั๋วเหลือสองร้อยเก้าสิบใบก็ออกมาเรียบร้อยครับเมลชากาดร้อยคมหนามครับผมโอ้ย ในที่สุดก็ได้แล้วก็เปิดเชื่อมโยงหนักๆแน่นๆโอ้โห นี่นะครับเมลชากาดที่ทุกคนรอคอยสองร้อยเก้าสิบใบสุดท้ายก็ไปบวกลบกันเองนะฮะว่าผมเปิดไปกี่พันใบ ก็น่าจะเยอะมากๆครับท่านผู้ชมและเราไปเปิดใน figure กันเลยดีกว่าถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีนะครับในการเปิด เอส เอส อาร์ บวกในอนาคตซึ่งอีกไม่กี่วันแล้วนะครับอีกอึดใจเดียวจริงๆนะอยู่ไหนโอเคครับอยู่ที่กลุ่มที่เจ็ดและเปิดไปเรียบร้อยเปลี่ยนฐานเลยจ้านี่ให้ดูหล่อเท่นิดนึงเพิ่มเข้ามาอีก หนึ่งหมื่น แล้วก็เปลี่ยนฐานส่วนอื่นอีกนะครับผมอ่า ไปฮะ กดอัพนะครับ พัฒนาขึ้นไปสองดาวเลยหนึ่งดาวแล้วก็สองดาวเน้นๆนะปาบปาบปาบอือหือเพิ่มขึ้นมาสองดาวแล้วพลังเราก็เพิ่มอีกนะครับ เพราะว่าได้เปิดนะฮะในส่วนของเป้าหมายนั่นเอง เพิ่มอีกมา เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับผม โอ้โห นี่นะฮะ เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะครับ เราจะเตรียมของให้กับเมลชากาดเพื่อที่จะส่งต่อนะครับ เป็นเมลชากาดล่าง เอส เอส อาร์ บวก
早く早く殺そう。いいと思うよ。役目。
ดูคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ต่างๆของผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอถัดไปเป็นคลิปวิดีโออะไร รอรับชมได้เลยครับ บ๊ายบาย